อยู่ออสเตรเลียค่ะ วันนี้ไปกินอาหารไทยกันค่ะ อยากจะไปกินก๋วยจั๊บมากเลยค่ะ เพราะว่าเห็นน้องใน Facebook นะคะ โพสต์รูปก๋วยจั๊บแล้วมีเครื่องในแน่นๆน่ากินมากนี่เลยค่ะ ตัวชูโรงวันนี้นะคะก๋วยจั๊บถ้วยนี้นะคะ ราคา 16 ดอลลาร์กว่าๆประมาณ 390 กว่าบาทไทยค่ะ ก็สั่งมา 2 ถ้วยเลยนะคะ ไม่ได้กินคนเดียวค่ะ ให้คุณแม่กินด้วยนะคะ คุณแม่เป็นคนชอบกินก๋วยจั๊บมากค่ะ ก็นอกจากจะมีเครื่องในจุกๆแล้วนะคะนี่ค่ะเลือด วันนี้ได้กินเลือดนี่บรรลุมากเพราะว่าเลือดที่เห็นเป็นก้อนที่นี่นะคะส่วนมากจะเป็นแบบเจลลี่นะคะ ให้เราต้องมาต้มเองค่ะ ได้กินเลือดที่คนอื่นต้มให้รู้สึกมันแน่นมันอร่อยกว่าต้มเองค่ะ แล้วก็มีหมูกรอบนะคะ มีไข่แล้วก็มีเต้าหู้ทอดค่ะ ก็รู้สึกอิ่มเอมมากนะคะ ได้กินก๋วยจั๊บที่อยากจะกินมานานนะคะ แล้วก็แก้วนี้เป็นโอเลี้ยงนะคะ ราคา 6 ดอลลาร์ประมาณ 140 กว่าบาทไทยค่ะ ส่วนชุดนี้นะคะก็เป็นชุดส้มตำเซ็ตค่ะ มีข้าวเหนียวนะคะ มีหมูปิ้ง แล้วก็มีส้มตำปูปลาร้าค่ะ สั่งเผ็ดกลางค่ะ อันนี้อร่อยแซ่บค่ะ ถูกใจมากนะคะ ชุดนี้ราคา 23 ดอลลาร์กว่าๆประมาณ 560 กว่าบาทไทยค่ะ แล้วก็ตบท้ายกันด้วยข้าวคลุกกะปิซะหน่อยค่ะ ข้าวคลุกกะปิจานนี้ก็มี